เอ๊ะ ตอนใหญ่ๆ พี่น้องเขาสะใจ จวด <laughs> เนื้อติดมัน เนื้อแทรกมันนะครับ ถ้าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งอะ เนื้อวากิวพี่น้อง นี่เลยครับ หอมหุยๆ ไป ไปกินกันครับ ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้องเพีย อบอันนั้นก็อันนอกเนาะ เนื้อฉ่ำๆ เลยครับ นี่เพีย แบบสะดุ้งครับพี่น้อง คล้ายๆ พวกเนื้อวากิวนี่แหละ เนี่ย แทรกมัน แซ่บหลาย เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง เอาทางนี้ นี่ ด้านนี้ ชิ้นใหญ่ๆ เลย มาเด้อครับเด้อ มากินนำกัน น่ากินมาก ไป ไปกินนำกันพี่น้อง ไป เสร็จแล้วพี่น้อง มา เพีย เนื้อมันๆ ฉ่ำๆ เลย ได้ข้าวเหนียวคือเก่า สติ๊กเกอร์เลย มาเด้อครับเด้อ ทางไกลทางไกลมากินนำกันเด้อครับเด้อ ทาง สปป.ลาว <coughs> เวียดนาม <coughs> พม่า ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ and my friend from around the world come to join with me. I have a beef, Wagyu beef. This is like a Wagyu beef. <clears throat> Xin chào, anh em Việt Nam. <clears throat> แป๊บหนึ่งนะครับ <clears throat> Đến ăn cơm với nhau. มาพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับเด้อ อากาศเอาๆ คือฝนสิตกพี่น้อง เจ้า Rất ngon. <clears throat> Đến ua xỉu với nhau. มา ระบวกกันพี่น้อง แทรกมัน สุดเท่านั้น กลับมา อุ๊ ผีตอนยังไงพี่น้องเขาสะใจ จวด <laughs> แซ่บมาก หน้ามันครับพี่น้อง มันฮ้อน เอาไร So good. อร่อยมาก สุดเท่านั้น อ้าว แมงวัน มาเร็วโพด มักตัวนี้มันแทรกมันมาพี่น้อง ติดมันน่ะ สุดเท่านั้น อร่อยมาก ฉ่ำๆ แทบละลายในปาก มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้น แต่ดีอากาศเย็นบ่ฮ้อนปานใด ฮ้อนอยู่แต่ว่าบ่ฮ้อนหลาย <coughs> ดีเลย แซ่บ แซ่บมาก <coughs> สุดเท่านั้นครับพี่น้อง อร่อย จุสดๆ ก็แซ่บ เนื้อสินุ่มเลยครับ แทรกมันละลายในปาก เนี่ย แซ่บหลาย ลองคอหลายพี่น้อง <laughs> บ่แม่นสิเมาแล้วบ่ <laughs> เหมาะเป็นกับแกล้ม เหมาะขนาด สุดเท่านั้น Rất ngon. แซ่บ อันนี้เนื้อล้วนๆ มันก็เลยแบบบ่ค่อยปานใด บ่แทรกมันปานใดพี่น้อง กินข้าวเยอะไม่ได้ครับพี่น้อง มันสิอ้วน เพราะอ้วนแล้ว <laughs> โอ้ย มา ตำโจกกันพี่น้อง Đến ua xiều với nhau. มา ตำบกพี่น้อง Prost.
บ่แม่นน้ำนะครับเด้อพี่น้อง ของแท้เด้ <laughs> 40 พุ้นเด้ เฮ็ดหยังผู้ข้าบ่ได้ดอก อร่อย มา เหลือสามชิ้นสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง บ่กินหมดละ กินพออิ่มละ พอดีท้องตัวเองนั่นแหละครับ บ่ต้องกินเบิดก็ได้ มา สุดท้าย มันแทรกนิดๆ แบบยำแล้วแบบมันฟินแบบ โอ้ พี่น้อง มา สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องเด้อ มื้อหน้าผมจะหามื้อเด็ดแซ่บๆ มากินให้เบิ่งใหม่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นวันที่ 1 ครับ ผมจะเดินทางไปพัทยาครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวพัทยากันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่พัทยาก็มาเจอกันนะครับเด้อ มื้อนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ <laughs>